สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ ไลฟ์สดทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม 2564 ประเด็นที่จะพูดวันนี้ ความจริงก็ไม่สมควรจะมาพูดให้มันเสียเวลาหรอกครับ เกี่ยวกับคุณเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งถูกศาลวินิจฉัย ว่ามีการพัวพันเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช จนมีการเลือกตั้งซ่อม ซึ่งเลือกตั้งซ่อมผ่านไปแล้วครับ ผลปรากฏว่า คุณอาญาสิทธิ์ แห่งพรรคพลังประชารัฐชนะน้องชายของคุณเทพไทยเสนพงศ์ คุณเทพไทยออกมาทำไมครับคุณเทพไทยออกมา พร้อมที่จะตี เทพไทยเดินหน้าร้องกกต.ยุบพรรคพลังประชารัฐ หลังสสกรรมการบริหารแถลงข่าวเท็จใส่ร้ายปชป.ในการเลือกตั้ง ซ่อมเขต 3 นครศรีธรรมราชปัดขี้แพ้ชวนตี ย้อนคำนิยมประชาธิปไตยไม่เกี่ยวกับมารยาททางการเมือง หมายความว่าคุณเทพไทยก็จะฟ้อง เพราะ ทั้งกรรมการบริหารและสสพรรคพลังประชารัฐ ได้ แถลงข่าวเท็จใส่ร้ายประชาชนเป็นเหตุให้ประชาชนคนนครศรีธรรมราชไปเลือกพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้ ที่ผมบอกว่าเสียเวลาก็เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับ การปกครองระบอบประชาธิปไตยเลือกตั้งกันแล้วก็เลือกแล้วกันไปครับแพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาสไปสิครับ ไม่ใช่แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร คนอื่นชนะไม่ได้ต้องเป็นกูเท่านั้นไม่ใช่ คุณสัมพันธ์ทองสมัครครับอดีตสสจังหวัดนครศรีธรรมราชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ออกมาเขียนใน Facebook ของท่านบอกว่าการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมา สองพรรคใหญ่ทำให้การเมืองของนครศรีธรรมราชเสียหาย เป็นการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้าจะว่ากันรวมๆนะครับนี่ท่านสัมพันธ์ทองสมัครท่านว่า ก็หมายถึงว่าพรรคใหญ่ที่สู้กันอยู่เนี่ยพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเอาความหมายของคุณสัมพันธ์ทองสมัครก็หมายความว่าดีเร็วก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ทำให้การเมืองระบบเสาไฟฟ้าประชาธิปัตย์ลงเนี่ยหมดไปล้าสมัยครับ คุณชวนหลีกภัย ก็เป็น อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนที่คนพรรคประชาธิปัตย์ ให้ความเคารพนับถือออกมาให้สัมภาษณ์ ชวนหลีกภัยแนะอาจารย์ก่อนที่จะไปโทษรัฐธรรมนูญควรจะสร้างแนวคิดให้กับเยาวชนต้องซื่อสัตย์และเคารพกฎหมายก่อน ฟังดูแล้ว <laughs> มันน่าเชื่อถือหรือเปล่าครับเพราะว่าคุณชวนหลีกภัยหลังๆเนี่ย ไปคล้องนกหวีด ไปเป่านกหวีด สภาไม่ใช้แล้วครับอันนั้นเคารพกฎหมายหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่อยากวิจารณ์นะครับ เรียกร้องให้เคารพกฎหมายแต่ตนเองนี่ปิดบ้านปิดเมืองเป่านกหวีด แหม <laughs> บอกว่าจะไม่ร่วมกับเผด็จการกับดาหน้าเป็นกองหน้าเลยครับอาสาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร เอาเราไม่วิพากษ์วิจารณ์กันครับการฟ้องกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐเที่ยวนี้มีคนถามว่าจะร่วมรัฐบาลกันได้หรือเปล่าต่อไปนะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็บอกว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะถอนตัวครับจากรัฐบาลหากมติพรรค เห็นชอบว่าให้ถอนตัว <laughs> คุณ อะไรนะคุณนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยชุดนี้แหละครับบอกไม่ต้องมาจี้หรอกฝ่ายค้านเนี่ยไม่ต้องมาจี้ ว่าให้ออกจากให้ถอนตัวซะเพราะประชาธิปัตย์เรามีวุฒิภาวะครับ <laughs> ผมไม่เชื่อน้ำยาหรอกครับพรรคประชาธิปัตย์ไปฉี่เฉยๆไปปัสสาวะเฉยๆยังเอาเก้าอี้ไปด้วยครับชาติหน้าที่จะถอนตัว นี่แหละเป็นเหตุให้เหตุหนึ่งที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ในกรุงเทพมหานครสูญพันธุ์ ต่อไป ทางภาคใต้เสาไฟฟ้าไม่มีความหมายครับถ้าคุณยังเล่นวาทกรรมกลับไปกลับมามุสาวาทาเวรมณี ไม่รักษาคำพูดพูดไว้อย่างไรจุดจบของประชาธิปัตย์ใกล้เข้ามาเหมือนคุณสัมพันธ์ทองสมัครท่านวิจารณ์ของท่านเอง ไม่ใช่ฉวยโอกาสมาว่านะครับก็ดำเนินคดีกันไปร่วมรัฐบาลกันไปโกหกกันไปอย่างนั้นใช่ไหมครับรัฐธรรมนูญท่านจะว่าอย่างไงพรรคประชาธิปัตย์อ้างเอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไปร่วมรัฐบาลวันที่17มีนาท่านต้องแสดงออกนะครับท่านต้องต่อสู้เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญในวาระที่3พรรคภูมิใจไทยก็เช่นเดียวกันทุกฝ่ายทั้งสสสวครับเพื่อเห็นแก่บ้านเมืองให้มันเดินไปได้กรุณาไปโหวตเพื่อให้ร่างรัฐธรรมนูญวาระที่3ได้ผ่านพ้นไปหลังจากนั้นจึงไปปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนและหลังในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนครับโชคดีนะประชาธิปัตย์นะโชคดีนะเทพไทยเสนพงศ์ขี้แพ้ชวนตีหรือเปล่าพฤติกรรมเป็นเครื่องแสดงออกครับ การที่ระบบเสาไฟฟ้านี่ผมเป็นผู้เป็นคำลบที่3ไม่มีทางเกิดขึ้นในประเทศไทยกรุงเทพสูญพันธุ์ภาคใต้สูญพันธุ์ภาคเหนือภาคอีสานสูญพันธุ์ปชปแปลว่าสูญพันธุ์ไปแล้วสวัสดีครับ